ดูถนนเด้อพี่น้องแคบแคบแคบมาก โอ้ รถผ่านมาจะต้องจอดไมเคิล this side passing place passing place ตรงนี้นะคะ นี่แหละคือชนบทอังกฤษคักๆเลย ชนบทอังกฤษคักคักจ้ะ
Is that why it's wonky?
That's why it's wonky.
แถวนี้เราจะเห็นกำแพงสมัยโบราณเยอะมากเนี่ยที่ทรายชอบตรงนี้เลยพี่น้องเห็นไหมกำแพงหินของเพิ่นจ้ะเห็นบ่อุ้ยฟาร์มนี้ก็เก่าเก่ารถมาได้ไหมขึ้นขา come in
Are you sure this is the way that?
ลูกก็จ้าพี่น้องคะดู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 ถนนแล้วเราจะขึ้นไปทางนู้นสูงสูงนู่นจ้ะบรรยากาศดีมากแถวนี้ โอ้พระเจ้าพี่น้องคะวิวสวยมาก แล้วลมไม่แรงด้วยนะ วันนี้พี่น้องแต่ก็เลยสามารถจอดรถถ่ายวิวได้จ้ะถ่ายวิวไปฝากทุกคนแล้วก็ให้ตัวเองเห็นว่า มาจากนู่นที่ต่ำๆนู่นจะขึ้นมาเรื่อยๆนะพี่น้องนี่แหละสวยที่อังกฤษส่วนใหญ่จะเป็นวิวแบบนี้สวยมากๆเนาะเห็นไหมมีฟาร์มอยู่ด้านล่าง คิดเอาว่าถ้าผู้เจ้าอาศัยอยู่นี่จะเป็นยังไง <laughs> ใส่คิดแต่ว่าจะไปช้อปปิ้งที่ไหนจะเอาอะไรกินหุ่นนี้เขาก็ต้องมี freezer เนาะแช่แข็ง วิวสุดยอดเลยเมลี่
Oh, look, you see it?
Oh, yeah.
พี่น้อง
No, I don't.
You follow that valley up.
อันที่มูเจ้าเห็นเป็นเส้นๆนั่นเป็นเส้นๆนั้นคือเป็นนั่นนะคะ เป็น
Follow that valley up, all the stream at bottom. Follow it up.
กำแพงหินนั่นน่ะพี่น้องเห็นไหมเป็นกำแพงหินแบ่งแต่ละที่ขึ้นไปจ้ะนี่ เป็นเขาทำ ด้วยมือนะ
Is it like two lumps?
สมัยก่อนๆนะจ๊ะเห็นไหมนะเป็นเส้นของกำแพงหินเด้อพี่น้องเด้อแบบนี้เลย
Follow the valley in the middle,
นี่แบบนี้ จ้ะ
all the way up. You see it?
เหมือนพ่อเพิ่นบอกน้องไม่ดีดูอะไร ฮะ
Up there at the very top.
อะไรลูก นี่มันก็จะมีน้ำไหลลงมาแบบนี้ สวยมากเลยพี่น้องวิวเมื่อนี้ชื่นใจแล้วล่ะจ้ะเห็นแบบนี้ทรายเนี่ยเนาะแล้วก็เอาไปฝากทุกคนด้วย โดยเฉพาะกำแพงหินเนาะเราจะหาดูยากจ้ะเรามาจากเส้นนั้นเห็นไหมจากข้างล่างนู้นจ้ะเจ้าเบิงโลดงามเตะขนาดจ้ะงามเตะเตะ
Mummy, I found a pet bug.
เออ
Oh, it's gone.
keep it ไปทีนี้ลูก
Sally.
โอเคพี่น้องคะน้องเมลี่จ๋า สวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อนลูก
Hello there. สวัสดีค่ะ Bye bye.
แล้วก็ขับรถกลับบ้านอีกประมาณเป็นชั่วโมงเนาะ
I've lost my eyes.
วันนี้ก็ทั้งวันออกบ้านเนาะได้วิวมาฝากทุกคนแล้วก็หลาย ๆ อย่างจ้ะพี่น้อง นี่เอา
I remember.
Oh, bloody hell.
I don't like.
นี่แหละคนไหนอยาก เห็นสามี
You're not feeding a dog.
สามีใส่ก็คือ my husband นี่แหละ สามีคักๆเด้อพี่น้องเด้อ
I'm the third one.
อ๋อซ่อนเด้อ คนที่สามเพิ่นมา
Did you break his neck?
ไม่ใช่ค่ะ คนแรกแล้วก็คนสุดท้ายนะพี่น้องค่ะ หลังจากนั้น
And this is the last one.
ถ้าเพิ่นไป ก่อนอีไซนไม่เอาอีก แล้ว
What does that mean?
No more after you.
ไปแล้ว ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอพวกสายด้วยค่ะ
What does that mean?
บ๊ายบาย
Bye.
เห็นไหม
Fucking hell, look at that.
เห็นไหมพี่น้องคะทาง โอ
Oh my.
้
Don't want to go fast down here.
Down the hill again ไหมนี่เรื่องนี้ล่ะ ถ้าตรงไปเลยนู่นก็ไปทาง
No, look at this here.
เออ ไปทางเขาเลยได้นี่ โอ้
Should always give way for cars coming up.
There's a sheep! Mummy, I just saw a sheep.
เยี่ยพุ่นแม่น้ำไหมนี่
See the motorbikes anywhere?
เนาะ
I see them right down there, just going round. I can see them right down there.
อ๋อ
I see some mini figures.
See top of their heads of that wall.
ทางซิกแซกแล้วก็ลงคอยแล้วก็ซิกแซกพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย ตอนใส่มาที่อังกฤษใหม่ๆ ไม้พาโอ้
Whee!
ไม้เขา
<laughs>
ไม้พามาขับรถเที่ยวโอ้ยเวียนหัวตอนนี้ชินแล้วจ้ะชินทางแล้วหมายถึงว่าการ
Holding on to my car seat.
นั่งเด้ แต่ว่าขับไม่ยังไม่ขับ ไม่เคยขับแบบนี้ไม่เคย ถ้ามาสูงๆแบบนี้ไม่ก็ไม่ให้ขับจ้ะโอ้ hold on พี่น้องคะจับแน่นๆนะคะ hold on hold on นะ hold on โอ้จับแน่นๆ <laughs> ไปทางไหนดีไหมคือ
Don't want to go back that way. Buckden. Go to our famous place, Buckden. You see it?
Yeah.
สวยเนาะพี่น้องเนาะพ่อเขาก็สอนลูกเขาดูนั่นดูนี่นะจ๊ะแต่แซก็ดูวิวสวยแล้วก็กำแพงจากทางนี้
Them lines?
ทางเหนือทางนี้จะเป็นกำแพงหินนะคะ เหมือนเราอยู่ในหุบเขาเลยจ้ะสวยมากอันนี้จะเป็นแม่น้ำนะคะ แม่น้ำที่อังกฤษก็ไม่ค่อยลึกหรอกจ้ะจะเป็นตื้นๆนะจ๊ะแม่น้ำเพิ่นเนาะไม่ขึ้นสวยมากพี่น้องคะทรายชอบมากๆเลย ไม่รู้เป็นอะไรกับเสียงน้ำแบบนี้ ถ้าเป็นน้ำแบบนี้ทรายชอบน้ำตื้นๆแล้วก็ไหลผ่านอะไรแบบนี้เนาะพี่น้องชอบจนได้บอกพ่อไม้จอดพ่อไม้ก็ชอบด้วยพ่อไม้ก็เลยจอดนะพี่น้องจ้า งามหลายเห็นบ่ลูกสาวก็มากบอกอยากลงไปเล่นแต่ไม่มี รองเท้าเปลี่ยนจ้ะแล้วก็กลัวตรงกลางมันลึกเนาะ แต่มันไม่ลึกหรอกจ้ะพ่อไม้เดินดูอยู่นน พี่น้องมื้อนี้มันดีแท้มื้อนี้ได้อันนั้น ได้วิวสวยๆเลยจ้ะคนนางงาม นางงามโลก <laughs> งามเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลยจ้ะ ได้เจออะไรที่เราชอบเราก็จะมีความสุขพี่น้อง จริงๆเลย วันนี้ใจ แฮปปี้มากๆ